Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้มาแอบดูตู้เครื่องประดับของ Wilaibrands กันนะคะ นี่ เปิดให้ดูเลยนะคะ เครื่องประดับ Wilaibrands นะคะ จะมีทั้งแบบเครื่องประดับเพชรมุกนะคะ แบบนี้สวยๆกันไปเลยนะคะโหสวยมากตัวนี้ นะคะ สำหรับในไลฟ์นี้นะคะ จัดโปรโมชั่นให้เพียง สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ชอบใช่อันไหนนะคะ สามารถทักมาขอภาพได้นะคะ จะใส่ออกงานก็สวยนะคะ ดูรวยมากๆนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะเหมือนงานเหมือนงานหยกเลยนะคะ นี่ เป็นอัญมณีนะคะ นี่เหมือนงานหยกไหมคะโหสวยมากๆนะคะ ตัวนี้สำหรับคุณลูกค้าที่ทักเข้ามานะคะ รับโปรโมชั่นไปเลยเพียงชิ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ ก็จะมีเป็นเครื่องประดับเพชรนะคะ ตัวนี้เป็นเพชรคริสตัลนะคะคริสตัลจะแบบว่าเล่นไฟได้สวยงามมากๆ นี่ขนาดอยู่ในพลาสติกนะ เดี๋ยวแบบที่ออกจากพลาสติกให้ดูนี่ นี่เครื่องประดับเพชรของ Wilaibrands นะคะ จะต้องสวยแพงเบอร์นี้เลยนะคะ เล่นแสงอย่างดีมากๆ นี่ กุ้งกริบกริบกริบอย่างนี้เลยนะคะ กุ้งกิ้งกรุบกริบเลยนะคะ นี่สวยมากๆ สวยมากๆนะคะ ตัวนี้นี่ วิบวับวิบวับเลยนะคะ ก็บางคนบอกอุ้ยแม่อยากชอบงานมุก งานมุกนี่ค่ะนี่ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานแบบว่ามุกสามชิ้นนะคะ แล้วเหมือนมีทับทิมอยู่ด้านล่างนะคะ นี่ เป็นคริสตัลสีแดงนะคะ เป็นคริสตัลสีแดงนะคะ นี่แล้วก็เป็นมุกสามชิ้นนะคะ อย่างนี้ นะ ในไลฟ์นี้นะคะ ทุกชิ้นราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะ งานเกรด A ขอชัดๆนิดนึงนะคะ งานเกรด A นะคะ คุณลูกค้าจะเห็นว่าตัวแสงตัวสีของเขาอะค่ะ จะแบบว่าดูสวยหรูดูแพงมากๆนะคะ นี่นะคะของคุณแม่แม่เห็นเห็นแล้วชอบตัวไหนบอกได้นะคะ ตัวขวาตัวซ้ายนะคะ นะวันนี้มาไลฟ์โชว์ให้ดูนะคะจิวเวลรี่ Wilaibrands นะคะ นี่ อันนี้นะคะ โอ้แสงอาจจะไม่นิ่งนิดนึงแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ สงสัยอันนี้จะมีพลังงานบางอย่างทำให้แสงวิบวับกระพริบปุ๊บปั๊บนะคะ นี่ สวยๆกันไปเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็น pink sapphire นะคะ จะเหมือน pink sapphire ก็คือมีตัวพลอยสีชมพูอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เป็นงานมุกประดับนะคะนี่ งามมากนะคะ ตัวนี้นะคะ จากในไลฟ์นะคะ ทุกชิ้นนะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ ตัวนี้นะคะเหมือนเป็นโอปอนะคะ นี่สีขาวแล้วก็ประดับเพชรสีรุ้งนะคะ นี่ เป็นเพชรขาวประดับเพชรสีรุ้ง ถ้าวิไลหยิบตัวไหนคุณแม่ทันก็แคปภาพมาเลยนะคะ หรือฟังมาบอกว่าวิไลบอกว่าอะไร แล้วก็อธิบายให้ฟังได้นะคะ ตัวนี้นะคะใครชอบใช่นะคะ พิมพ์คอมเมนต์กดแชร์ แล้วก็รับราคาพิเศษเลยเพียงสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีเพชรด้วยนะคะ ตัวนี้นี่มีล้อมเพชรด้านล่างนะคะ ตัวทองเป็นทองชุบนะคะ นี่ล้อมเพชรด้านล่าง เล่นแสงสวยค่ะ พวกนี้งานงานของ Wilaibrands จะเล่นแสงทุกตัวนะคะ เล่นแสงทุกตัว แป๊บหนึ่งนะคะ กินน้ำดีๆอย่าให้หกนะคะ
กินแล้วครับมาให้แม่เก็บแล้วแม่เก็บ
คุณลูกค้าก็ชอบใช่อันไหนนะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้วิไลนิดนึงนะคะ ยังไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะ ดูอันเพลินๆไปก่อนค่ะ มีแบบมากกว่า สี่ร้อย แบบนะคะ ที่วันนี้จะโชว์ให้ดูนะคะ วันนี้มีแบบมากกว่า สี่ร้อย แบบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงนะคะ กลัวว่าแสงจะเล่นไม่ได้นะคะ อย่างที่ต้องการนะคะ อ่าใช่ลูกนี่น้องม่อนม่อนก็อยากจะมาช่วยขายนะคะ ถ้าเกิดคุณแม่แม่จำน้องม่อนม่อน อ่าเนี่ย น้องม่อนม่อนก็อยากจะมาช่วยขายนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
กินกินมานี่ กินกินมานี่ กิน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 
ลูกค้าที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้วิไลนิดนึงนะคะ งานสวยๆค่ะ เอามาดูกันเพลินๆนะคะ คนชอบดูเพชรนะคะ หลับตื่นมองเพชรมองพลอยแล้วสวยงามชอบใช่นะคะ
กินมานี่
ก็สามารถสั่งได้ค่ะ
กินไม่เอานะไม่ไปนะ ไม่ไปนะ ไม่ไปนะพี่กิน
ขออนุญาตนะคะ สักครู่นะ ชัดไม่ชัดยังไงบอกวิไลนิดนึงนะคะ ชัดไม่เอ่ย นะคะ ชัดไม่ชัดยังไงบอกวิไลนิดนึงนะคะ นี่ก็จะงามๆเลยนะคะ ความงามไม่ปรากฏในคนที่ไม่ได้แต่งตัวนะคะ เราจะปรากฏต่อเมื่อเราแต่งตัวครับ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ เห็นชัดกันไหมเอ่ย เดี๋ยวขอเปิดแสงนิดนึงนะคะ
คุณไปนอนหน่อยไปนอน ไม่ตามมัน
เดี๋ยวลูกค้ารอวิไลตั้งกล้องนิดนึงนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่รับรองว่าสวยถูกใจค่ะ รับรองว่าจะได้สวยๆถูกใจกันเลย
ไม่ต่อ
ตัวนี้สวยมากค่ะ บอกเลยว่าสวย บอกเธอเลยว่าสวยมากๆอยากให้เธอได้เป็นเจ้าของกันนะคะ
ต่อก็ต่อ
งานที่ร้านเป็นงานคัดเกรดนะคะเป็นงานที่แบบสวยมากแต่ละรุ่นนะคะต่างหูเป็นต่างหูมุกนะคะ มุกแท้นี่ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโบมุกขาวนะคะโบมุกขาวรหัสรุ่นนะคะ อาร์ หนึ่ง นะคะ อาร์ หนึ่ง นี่ดูนะคะ คือสวยมากๆนะคะมี red sapphire นะคะเราเพชรเล่นแสงอย่างดีนะคะ นี่มีไข่มุกด้วยนะคะตัวนี้ เห็นกันชัดไหมเอ่ย นะคะ เนี่ยสวยๆเลยค่ะ งามสุดๆค่ะตัวนี้ นะคะ อาร์ หนึ่ง นะคะตัวนี้ อาร์ หนึ่ง นะ ซื้อในไลฟ์นะคะเพียงสองร้อยห้าสิบบาทนะคะซื้อในไลฟ์เพียงสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยทุกชิ้นค่ะคุณแม่ งาน งานคุณภาพนะคะงานคัดเกรดนะคะ เนี่ย อันนี้แอบเปิดตู้จิวให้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 ดูนะคะ นี่งานยกช่อมุกแบบนี้ก็มีนะคะงานยกช่อ มางามๆแบบนี้เลย แสงมันสะท้อน สงสัยวิไลต้อง ปิดไฟตู้ดีกว่า ปิดไฟตู้จิวนะคะจะได้ไม่ต้องสะท้อนกันนะคะพอสะท้อน ไฟมันจะแบบดูนะคะ ความ นี่ สวยจัดเลยนะคะตัวนี้ อาร์ สอง นะคะยกช่อมุกนะคะ อาร์ สอง นะคะ จำชื่อนะคะยกช่อนะคะเป็นช่อแบบนี้แล้วมีมุกหนึ่งเม็ดนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชนิกานะคะวันนี้มาไลฟ์นะคะพวกนี้เป็นเพรสคริสตัลนะคะ นะคะเป็นงานเป็นงานชุบนะคะเป็นงานอลูนะคะตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ อาร์ สอง นะคะชอบตัวไหนแคปภาพแล้วส่ง inbox มาได้เลยนะคะ พิมพ์ อาร์ สอง นะคะตัวนี้ อาร์ สอง นะ สวยมากบอกเลยสวยมากนะคะสวยจริงๆ